สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งครับบอกว่าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการโดนแฮ็ก ID ครับ มันเป็นยังไงมีข้อมูลไหมป้องกันยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังครับผม เอาจริงๆแล้วการแฮ็ก ID นะครับปัจจุบันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะ ถ้าเกิดผู้ใช้งานไม่พลาดเอง คือแบบแฮกเกอร์จะบุกเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์มิโฮโยเพื่อขุดคุยหาข้อมูล ID มาแล้วล็อกอินเนี่ย มันทำได้ยากมากๆเลยอะถ้าเป็นจริงนี่คือบริษัทล้มละลายครับผม ซึ่งเขาไม่น่าพลาดขนาดนั้น ถ้าเกิดใครจะโดนแฮ็กก็ตามครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากความผิดพลาดของผู้ใช้งานเองซะมากกว่า การแฮ็กต้องใช้อะไรบ้าง เอางี้ เวลาคนจะเข้าไปสู่ระบบเกมได้เนี่ย มี 2 อย่างครับคือ ID กับ Password ไอ ID เนี่ยบางทีมันหลุดมาได้ง่ายๆ เช่น คุณเป็นสตรีมเมอร์คุณล็อกอินให้คนอื่นเห็นตอนที่คุณกำลังจะเล่นเนี่ย ก็อาจจะมีคนเห็นว่าคุณใช้เมลอะไรเข้าเล่นเกม มี UID อะไรใช้ในการเข้าเล่นเกมเนี่ย มันก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการแฮ็กได้เช่นกัน แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดครับผม ต่อให้รู้ ID ไปแล้วแฮกเกอร์ได้ปุ๊บ เฮ้ย รู้แล้ว ID ป๋าเนี่ยนะ เมลนี้แน่ ๆ เลย เอาไปทำการขอ reset password ครับผม แฮกเกอร์ที่รู้ ID ป๋าก็ยังไม่สามารถแฮกได้ เพราะว่าต่อให้ขอ reset password ไป ตัวข้อมูลในการ reset ครับ จะเด้งมาในเมลป๋า คือ เอ้าทำไมเมลเด้งเข้ามาวะ ผมเคยโดนบ่อยสมัยตอนทำเป็นสตรีมเมอร์ คือเจอตลอดเลยเนี่ยแบบ Facebook กำลังจะ reset password ของคุณโปรดใส่รหัส 6 ตัวนี้ เฮ้ย กูไม่ได้ขอ reset password มันมาจากไหน ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็คือโดนแฮกนั่นแหละ คนพยายามแฮกอยู่ เกนชินก็เช่นกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย มีเมลแปลกๆเด้งเข้ามาแบบ เฮ้ย อยากให้คุณ reset password กดตรงนี้นะ confirm นั่นคือคุณโดนแฮกอยู่ครับ อย่าเผลอไปกดนะเว้ย แล้วในเมื่อแค่รู้ ID ไม่เพียงพอ กดขอ reset password เนี่ย ก็เด้งเข้าเมลเราทำไมคนยังโดนแฮกได้คำตอบคืออาจจะมาจากความผิดพลาดที่ปล่อยให้ ID password หลุดออกไป หลุดยังไงอ่ะ ผมมาเข้าเล่นเกมปกติ ผมจะทำ password หลุดได้ยังไง เว็บต่างๆครับผม เช่น เว็บแจกโค้ด อันนี้เนี่ยเคยมีข่าวอยู่ว่า แจกโค้ดเกนชินนะครับ ล็อกอินแล้วได้เพชรฟรีเลย ไป Primogem มา คนก็แบบ เอ้ยเพชรฟรี อยากได้ปะผมก็อยากได้ แต่ดูเว็บแล้วไม่น่าเชื่อถือเลยว่ะ แต่เวลาตู้ใหม่มาเนี่ยมันจะมีแบบเว็บดัก ID Password เงี้ยนะ เขาก็จะแบบมาล่อหลอกให้เราแบบล็อกอินสิทำกิจกรรมว่าได้เพชรอย่างเงี้ยครับ อันตราย แต่ถามว่าจะดูยังไงอันตรายไม่อันตรายก็ต้องดูที่ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ เช่นเว็บ Intel ที่เคยมีกิจกรรมแจกอยู่อะของ Razer ก็เคยมีพวกนี้ฮะ ปลอดภัยเพราะว่าเป็นเว็บของบริษัทใหญ่ อันนี้ไม่โกงเราแน่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทใหญ่แต่แบบ อ้างชื่อจะรู้ไหม ก็เช็คดีๆว่าเป็นเว็บแท้หรือเว็บเถื่อน โอเคป่ะ ถ้าเกิดเราไม่ชัวร์ว่าเว็บแท้เว็บเถื่อนเนี่ย ก็ไม่ต้องไปหวังของฟรี ปลอดภัยสุด ตราบเท่าที่เรายังไม่พิมพ์ ID และ Password ใส่เว็บของชาวบ้านนะครับ โอกาสโดนแฮก ID เนี่ยต่ำมากๆ แทบจะ 100% ว่าไม่โดนแฮก แต่ถ้าเกิดเราทำการแจกจ่าย ID Password เราให้ใครไปสักคน เช่น เติมเว็บฟรีเพื่อขอโค้ด เอาไปให้คนเติมเงินราคาถูกอะไรเงี้ยครับ ก็มีความเสี่ยง ไอ้เรื่องเติมเกมราคาถูกเนี่ย ผมขออนุญาตยกไปพูดครั้งหน้านะ เดี๋ยวมันจะยาว นี่ก็มีประเด็นเยอะ แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณมีการปล่อย ID Password ให้กับใครสักคนไปที่ไม่ใช่คุณก็ตาม โอกาสโดนแฮ็กครับจะเริ่มเพิ่มขึ้น อันที่จริงผู้เว็บเติมเกมราคาถูกก็ปลอดภัยอยู่นะ ค่อนข้างปลอดภัยหลาย ๆ เจ้า ผมก็ไม่อยาก blame ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณโดนแฮ็ก แต่ถ้าเกิดถามว่าเว็บไหนเสี่ยงสุดคือเว็บแจกโค้ดที่ให้คุณล็อกอินไปดื้อๆเนี่ยเสี่ยงสุดเลย ถ้าไม่ใช่แบรนด์ใหญ่ๆแบบอยู่มีเว็บแบบชื่อแปลกๆบอกว่าล็อกอิน ID Password นะ รับ Primogem ฟรีอันนี้เนี่ยโดนแน่ๆ แล้วคนแฮ็กได้อะไรล่ะ เพราะว่าของในเกมมันโอนไม่ได้ถูกป่ะ คุณมี artifact โคตรเทพ ดาบ 5 ดาว ตัวละคร 5 ดาว คุณโอนข้าม ID ไม่ได้ แล้วเขาแฮ็กไปทำไม คำตอบเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคนแฮ็กครับ ว่าแฮ็กได้ปุ๊บ เอา ID ไปขายไหม เช่น เฮ้ย ID นี้มันเจ๋งว่ะ ตัวละครครบเลย ไม่ได้ผูกเมลด้วย เสร็จกู จัดการเปลี่ยน ID Password ปุ๊บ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  ล็อกอินเมลของตัวเองเสร็จปุ๊บ เอา ID ไปขายในตลาดนี่ 5 ดาวเต็มเลยราคาเท่านี้สนใจไหม ก็ขายได้เช่นกัน อันนี้เป็นกรณีที่ 1 นะ ส่วนกรณีอื่นก็มีเช่น โอ้โห อุตส่าห์แฮ็กมาได้ ของดีเต็มเลย แต่มันเจ้าของ ID ดันผูกเมลว่ะ ขายไม่ได้ทำยังไงดี ก็มือบอลครับผม อุ้ยดาบ 5 ดาว เอามาให้อาวุธ 3 ดาวกินซะ ปิ้ง อาวุธหาย เฮ้ยเพชรเยอะนี่หว่า ดองรอเปิดเสี่ยวใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเปิดกวานอีให้หมด หรือบางทีเลวร้ายกว่านั้นอีก ไม่เปิดตู้ raid ด้วย ไปเปิดตู้แบบ ตู้ถาวร เอาฉีฉีกับเคอชิงไป <laughs> ว้าอย่างนั้นก็มีครับผม ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าตัวละครไหนมันดีไม่ดีนะ แต่คือการที่เอาเพชรเราไปเปิดตัวละครที่เราไม่ได้ตั้งใจจะเปิดอ่ะ มันเลวร้ายอยู่แล้ว โอเคป่ะ มันคือสิ่งที่เลวร้ายมากแบบอยู่ๆผมมีเพชรอยู่แสนเพชรเงี้ยดองรอเปิดตู้เสี่ยว ผมโดนเปิดตู้ถาวรหมดเนี่ย ผมแบบ หมดความหวังหนังน้ำตาริน ไม่เหลืออะไรเลย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่แฮกเกอร์ทำกับเรา บางครั้งเขาทำไปเพื่อผลประโยชน์ เช่น ID ที่ไม่ผูกเมลเอาไปขายในตลาดก็ได้ตังค์ แต่ถ้าเกิดผูกเมลแล้วหมั่นไส้โอ้ของดีเยอะนักเหรอ ก็ย่อยของเราทิ้ง เอาเพชรเอาไปใช้ครับ ก็ได้ความสะใจ แล้วในกรณีที่เราโดนจริงๆแบบโหป๋าผมโดนไปแล้วเนี่ยทำไงดีเนี่ยผมดองไว้เปิดเสี่ยวผมโดน ละลายเพชรหมดเลยเนี่ยทำไงดีก็แจ้งทางมิโฮโยครับผมถ้าเขารับเรื่องไว้ก็มีโอกาสได้เพชรคืนมาบ้างละมั้ง คือ มันเคยมีดราม่าครั้งหนึ่งที่แบบว่า เจ้าของ ID อ่ะดองเพชรไว้แล้วปรากฏ ID เนี่ยโดนแฮ็กไอคนที่แฮ็กไปเนี่ยเติมเงินเข้า ID ที่แฮ็กมาไว้แบบ กุมขมับ อะไรวะแฮ็ก ID คนอื่นมาแล้วเติมเงินเข้า ID ปรากฏแจ้งมิโฮโยไปมิโฮโยบอกว่าอ๋อ ID นี้นะครับแก้ให้ไม่ได้นะเพราะว่าคนที่แฮ็กไปเนี่ยเติมเงินเข้า ID คุณแล้ว ยังไงวะแฮ็กกูปุ๊บเติมเงิน ปั๊บเป็นเจ้าของ ID กูทันทีงี้เหรอใช่เหรอวะ อันนั้นก็คือเคสที่เกิดมานานแล้วไม่ค่อยได้ยินเคสอย่างนี้แล้ว หลังๆครับคนก็เริ่มรู้ทันกัน ก็ถ้าโดนจริงก็แจ้งไปแหละเดี๋ยวเขาก็ชดเชยให้ตามสมควรเคส by เคสนะอันนี้ผมไม่ค่อยได้ติดตามว่ามันมีเคสไหนที่แบบคืนยังไงเท่าไหร่บ้างส่วนใหญ่คือถ้าเกิดโดนแฮ็กจริงๆครับแจ้งมิโฮโยเลย ถ้ามันผิดปกติเดี๋ยวเขาจัดการให้แต่ถ้าเกิดจะมาร้อง ในกลุ่มอะไรเงี้ยว่าโดนแฮ็กมันไม่ได้ช่วยนะครับกลุ่มไม่ใช่แอดมินของเกมจริงๆเป็นแค่แอดมินกลุ่มไม่สามารถหาเพชรคืนคุณได้เอาของที่คุณโดนย่อยไปเนี่ยคืนคุณได้นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่คืนให้นะยกเว้นว่าคุณติดต่อทางทีมงานจริงๆสุดท้ายครับถ้าเกิดไม่อยากโดนแฮ็กก็อย่างที่บอกไป 1. อย่าให้คนอื่นบนโลกใบนี้นอกจากตัวเองและเซิร์ฟเวอร์เกมรู้ว่าคุณใช้ ID Password อะไร 2. อย่าหวังของฟรีจากพวกเว็บแจกเพชรแจก gem ครับบางทีเนี่ยมันไม่ชัวร์ คือถ้าเป็นของดีๆอย่าง แบรนด์ดังๆอ่ะ Razer เงี้ย Intel เงี้ยกดไปเถอะ หรือถ้าเกิดว่าทาง เพจหลักประกาศว่าเนี่ยมีกิจกรรมตรงนี้นะไปเติมหรือไป login เพื่อเอาของเนี่ยก็ทำได้อันนั้นน่ะ clean ชัวร์ๆไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดมีคนแชร์มาในกลุ่มว่าเฮ้ยเว็บนี้นะแจก ของฟรีเพชรฟรีปีกฟรีอะไรพวกนี้ครับอย่าไปกด อะไรที่ไม่ออกจากปากของ Official นะครับไม่ออกจากเพจทางการนะอย่ากดเด็ดขาดนี่คือวิธีที่ดีที่สุดที่จะ save ID คุณให้ปลอดภัยได้ และสุดท้ายถ้ามีปัญหาขึ้นมาจริงๆเผยจริงๆโดนจริงๆเนี่ยแจ้งมิโฮโยครับถ้าเกิด เขาเห็นว่าเคสนี้โดนแฮ็กจริงเดี๋ยวเขาก็ช่วยเหลือตามสมควรแหละว่าคุณควรจะได้อะไรคืนบ้าง และนี่ครับคือเรื่องของการแฮ็ก ID วันนี้ตอนบ่ายๆเสี่ยวน่าจะเข้านะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขการเปิดหาเสี่ยวนะครับส่วนผมเนี่ยก็10 โลตามที่บอกไปเดี๋ยวมีคลิป10 โลขึ้นมาให้ดูแล้วก็เสี่ยวน่าเปิดไหมเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีสำหรับวันนี้ครับปลักและรายการคุยเล่นกันชินขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผมบ๊ายบาย